ครับ วันนี้นะครับผมจะมา รีวิวนะครับ ตัวหลอดไฟอัจฉริยะนะครับ ยี่ห้อ Philips นะครับ ซึ่งตัวหลอดไฟตัวนี้นะครับจะ ร่วมมือกับแบรนด์ Xiaomi นะครับ ซึ่ง จะทำให้สามารถเชื่อมต่อกับตัว Wi-Fi ได้นะครับ แล้วก็ตัวหลอดไฟตัวนี้นะครับ ผมซื้อมาจากช่องทางออนไลน์ คือทางแอป Shopee นะครับ ก็ จะสั่งมาจากประเทศจีนเลยนะครับ ตัวขั้วหลอดไฟตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นขั้ว E27 นะครับ ซึ่งสามารถต่อกับขั้ว ที่เป็นตัว ขั้วหลอดไฟ มาตรฐานทั่วๆไปที่ตามบ้านมีกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันนะครับ เปิดมาก็จะเป็นคู่มือกันนะครับ ก็ เป็นภาษาจีนทั้งหมดนะครับ ก็ อ่านไม่ออกนะครับ ถัดมาก็จะเจอกับหลอดไฟ ออกมาก่อนนะฮะ ก็หมดแล้วไม่มีแล้วครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ เอามาต่อกับขั้วต่อ นะครับ ขนาด E27 นะฮะ ก็หมุนธรรมดาเลย เดี๋ยวเราลองมาเสียบปลั๊กดูนะครับว่าหลอดไฟมันใช้ได้หรือเปล่านะครับ นี่ก็เป็นตัวเต้าเสียบธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราเอาหลอดไฟมาเสียบดูนะครับ ก็ลองเปิดดู ลองเทสว่าหลอดไฟที่ซื้อมามันออกหรือเปล่านะครับ ก็ไฟออกปกตินะครับ แล้วก็ถัดมาเราจะต้องมา โหลดแอปพลิเคชัน มาไว้ในโทรศัพท์ก่อนนะครับ เพื่อจะเชื่อมต่อกับตัวหลอดไฟอัจฉริยะนี้นะครับ โดยจะต้องเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ความถี่ 2.4 GHz นะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันที่เราจะดาวน์โหลดนะครับ ก็ชื่อว่าแอปว่า Mi Home นะครับ เราจะค้นหานะครับ Mi Home นี่นะครับ ตัวแอปจะลักษณะเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยครับเขียนว่า Mi Home นะครับ แล้วก็กดโหลดนะฮะ เดี๋ยวรอสักพักนึงนะครับ จอจนโหลดเสร็จนะครับ นี้พอโหลดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกดเปิดนะครับ แล้วก็ กดตกลงไป ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็กด ยอมรับ นะครับ มาหน้าจอของแอปพลิเคชันแล้วนะครับ ตัวแอปตัวนี้คือผมเคยเชื่อมต่อกับตัว เครื่องฟอกอากาศของ Xiaomi นะครับ ก็เลยจะมีตัว ไอคอน ที่เป็นการควบคุมตัวเครื่องฟอกอากาศตัวนี้อยู่นะครับ เราก็กดบวกข้างบนนะครับ เพื่อเพิ่ม อุปกรณ์นะครับ เราก็จะค้นหา ตัวหลอดไฟนะครับ เจอแล้วนะครับ ตัวนี้เนาะ Philips Wi-Fi Bulb E27Y นี่นะครับ ตรงนี้นะฮะ เรากดไป อันนี้เขาแนะนำให้เปิดสวิตช์ไฟไปด้วยนะครับ ให้ไฟมันเปิด แล้วก็กด ยืนยันเพื่อให้มันค้นหา แล้วก็เลือก Wi-Fi นี่นะครับ รหัสผ่าน กดถัดไป แล้วก็อันนี้มันจะต้องตั้งค่าตัว Wi-Fi ของ ตัวหลอดไฟด้วยนะครับ ก็ให้ตั้งตอนนี้เลย แล้วก็กดตรงนี้ เลือก เลือกชื่อ Wi-Fi ของหลอดไฟนะครับ หาดูก่อน นี่รอมันสแกนหานะครับ เจอแล้วนะครับ ตรงนี้ก็กด Philips Light ตรงนี้นะครับ กดให้มันเชื่อมต่อ กด back นะครับ อันนี้ก็คือรอให้อุปกรณ์มันเชื่อมต่อ กับตัวหลอดไฟจนเสร็จนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ ก็เพื่อนๆสังเกตไหมครับ อันนี้ตัวที่มันเป็นวงกลมตรงนี้คือมันจะต้องให้จนถึงสุดนี้นะครับ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ มันจะเด้งมาหน้านี้นะครับ แล้วก็มันจะให้เราเลือก ห้องนะครับ ที่เราจะให้ตัวหลอดไฟนี้ ติดตั้งนะครับ ก็เลือกเป็นห้องอะไรก็ได้ครับ ผมยกตัวอย่างเป็น ห้องนอนก็ได้ฮะ แล้วก็กด ถัดไป นี้เราสามารถตั้งชื่อ เป็น อะไรก็ได้ครับ เดี๋ยวผมก็ยังไม่ตั้ง เดี๋ยว กดถัดไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวรอมันโหลด อันนี้เสร็จแล้ว เราก็ไม่ต้องแชร์หรือจะแชร์ก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้คือมันขึ้นว่าเพิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กดมาเริ่มกันเลย แล้วกด ยอมรับให้หมดเลยนะฮะ ตรงนี้ นี้เขาก็จะหน้านี้ก็จะ เป็นหน้าที่ไว้บอกนะครับว่ากด ปิดเปิดขึ้นลงเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา ยังไงนะครับ เราลองทำตาม เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ ผมจะเลื่อน ตัวหลอดไฟมาใกล้ๆกล้อง ผมจะสั่งการผ่าน มือถือนะครับ เลื่อนเปอร์เซ็นต์ ของแสงไฟให้ลดลง ไฟมันก็จะเริ่ม หรี่ลงหรี่ลงนะครับ แล้วถ้าเราจะ เพิ่มความสว่างของหลอดไฟก็เลื่อนขึ้นนะครับ แสงไฟก็จะสว่างขึ้นนะครับ อีกครั้งหนึ่งเลื่อนลง ก็เลื่อนขึ้น ก็เป็นฟังก์ชันของการ dimming นะครับ ข้างล่างนี้นะฮะ dimming ถัดมาก็ เลื่อน โหมด ให้เลือกซีน ต่างๆนะครับ ก็จะมีทั้ง Bright นะครับ TV โหมด Warm โหมด Midnight นะครับ เดี๋ยวลอง Night Bright นะครับ แล้วก็ TV แสงไฟก็จะเปลี่ยนไปนะครับ หรือ เลือกเป็น Warm แสงไฟก็จะเปลี่ยนหรือ Midnight แล้วก็สามารถเลือกโหมด Delay Off ได้นะครับ ว่าเราจะตั้งให้ มันปิด หลอดไฟ กี่โมงนะครับ ก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ พอเรากด back กลับมานะครับ ก็ จะมีตัวอุปกรณ์ ที่เราเพิ่งต่อเมื่อสักครู่เป็นตัวหลอดไฟ Philips นี่นะครับ เราก็สามารถกดสั่งปิดเปิดด้วยจากปุ่มนี้นะครับ ตรงนี้ไอคอนนี้นะครับ กดสั่งให้มันปิด มันก็จะ delay นิดหน่อยนะครับ มันก็จะปิดไฟให้นะฮะ ทีนี้เรา จะลองกดให้มันเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็กดอีกครั้งหนึ่ง ไฟก็จะสว่างขึ้น นะครับ ปิดอีกครั้งหนึ่ง ไฟก็จะเริ่มดับนะครับ โอเคครับ ก็ วันนี้ผมก็ จะมา รีวิวและแกะกล่องแนะนำวิธีการ ตั้งค่าหลอดไฟเชื่อมกับ Wi-Fi สั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ หลังจากที่เราเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi กับหลอดไฟไปแล้วนะครับ เวลาเราออกจากบ้านเราสามารถ สั่งงานโดยผ่าน เครือข่ายมือถือนะครับ 3G 4G หรือ 5G ก็ได้นะครับ ก็วันนี้ผมขอ จบการแนะนำแล้วก็รีวิวสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงรบกวนฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดติดตาม Subscribe ให้ช่อง YouTube ผมเพื่อเป็นกำลังใจ ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ